คู่แข่งของโรงแรมนะคะ คู่แข่งของโรงแรมของเราก็คือโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ สืบเนื่องจากลูกค้ามีความต้องการใช้บริการมีความมากขึ้น และมีความนิยมเป็นอันดับต้นๆค่ะ โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott ตระหนักถึงการแข่งขันที่สูงขึ้น จึงมีการปรับปรุงห้องพักให้ดูทันสมัยและดูเหมาะสม ในระดับของโรงแรม ห้า ดาวค่ะ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ และโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott กรุงเทพ เน้นจุดขายคือ ชื่อเสียง และความสะดวกในการเดินทางค่ะ คุณภาพในการให้คุณภาพในการให้บริการ และมีการสร้างทีมงานโดยเฉพาะด้านการตลาดและการขาย ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อรักษาระดับลูกค้าให้ที่มีอยู่เดิม และเพิ่มฐานลูกค้าให้มีมากขึ้นค่ะ และนี่จะเป็นอ่าโอเค ไม่เป็นไรตลอดเลยก็ได้